สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น็อตนครพนมสุภูสุคนนะครับ ผมพบพ่อกับร้านพิณร้อยเอ็ดสาขาชลบุรีนำทีมโดยครูพงษ์นะครับ หัวหน้าค่ายนะครับผมเนาะอ่ะเมื่อนี้ เอฟ ซี อยากซื้อตู้ อยากซื้อพิณนะครับ แล้วก็อยากให้รีวิว เอ่อ เขาเอิ้นว่าหยัง รีวิวพร้อมกันไปเลยนะครับ แต่คนละคนนะ <laughs> ผู้หนึงอยากได้ตู้ผู้หนึงอยากได้พิณนะครับ ผมก็เลยอ่ะจับเซตใส่กันโหลดนะครับอ่ะผมเอ่อตู้เนี่ยเพิ่นบอกว่ามันใช้งานอะไรได้ยังไงบ้างอ่ะเมื่อนี้ผมเตรียมไม้นะครับไม้อ่าสายแจ็คนี่แล้วก็เอ่อตัวเสียบเส้าวิ่งจากโทรศัพท์เข้าตู้นะครับนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอรีวิวพิณก่อนนะครับผมอืมลูกค้าอยากได้เนาะคือว่าล่ะ แต่คนละคนเด้อพี่น้องอ่ะพิณตัวนี้นะครับอ่าพิณไม้ประดู่เด้อพี่น้องนี่ครับโอ้ยลายทางหลัง พิณไม้ประดู่สีม่วงนะครับ อืมนะครับ คอก็ไม้ประดู่นะครับ ผม fingerboard ไม้แต้ดำนะครับ สีม่วงไม้กิ๊กเลยตัวนี้มาใหม่นะครับ มาใหม่เห็นบ่ความเงาความงามมาใหม่นะครับ ราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ fingerboard ไม้แต้ดำนะครับ มีเหล็กขันคอนะครับ มีเหล็กขันคอนะครับ อะไรเงินหัวไม้โมกนะครับ ข้อบาง นี่ มีเอ่อ slope ตรงนี้นะครับ เอาไว้รับเข้า body เฮาเวลาดีดนี่นะครับ เอาไว้รับ body นี่เข้านี่เวลานี่นะครับ แล้วก็ <coughs> นี่มีปาดรับแขนหน่อยหนึ่งพอดีเห็นป่ะครับเนาะอะไรสีเงินหนึ่งโทนหนึ่ง volume ตัวนี้ตัด single coil ได้นะครับเนาะอ่าผู้ใดสนใจก็ทักทายมานะครับ อันนี้รีวิวให้เพิ่นหักจักเพิ่นสิเอาหรือบ่เอาดอกนะครับ แต่เพิ่นขอมาเฮาก็ต้องจัดให้เนาะอ่าเนาะแต่ว่ามันก็มีหลายตัวนะครับ ผู้ใดสนใจก็ทักทายมานะครับ มีหลายตัวมีหลายสีรุ่นนี้ขายดีครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเด้อพี่น้องเด้อไปแบบไวๆเด้อครับเด้ออาจจะบ่ได้ละเอียดปานใดนะครับ เพราะว่าต้องรีวิวหลายตัวนะครับเนาะอ่ะฟังเสียงเบิ้งนะครับผม นะครับผมสวยงามนะครับตัวนี้นะครับ เนาะผู้ใดสนใจก็ทักทายมานะครับผม มีสีแดงมีสีม่วงมีสีเขียวนะครับเนาะสีชมพูเป็นสีที่ผมมักอีหลีนะครับนี่ครับเบิ่งนะ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเด้อใหม่ทั้งหลังมือนะฮะ ไป อ่ะโอเคจบพินไปแล้วนะครับบานี่ตู้บานี่ <laughs> รีวิวตู้ให้เพิ่นนะครับอ่ะ ตู้ตัวนี้เฮ็ดหยังได้เนี่ยก็คือผมว่าที่เคยรีวิวครับมันจะมีเอ่อเอฟเฟกต์ในตัวสามตัวนะครับ มีเสียงแตก เนี่ยเอฟเฟกต์เสียงแตก นะครับเสียงแตกผมก็เล่นบ่เป็นดอก นะครับ มีเสียงแตก อ่าแล้ววันนี้ มีเสียง delay อันนี้ปิด delay เปิด delay ขึ้นมาเสียงสีมีมิติ เสียงสีมวล อ่ะครับผมรีวิวพิณแล้วแล้วนะครับมารีวิวติดตู้แล้วก็ เอ่ออีกท่านหนึ่งเพิ่นอยากได้ตู้แต่ว่าอยากถามอยากฮู้ว่ามันใช้งานอีหยังได้หยังแน่น่ะนะก็คือเบื้องต้นที่ผมรีวิวไปก็คือ คือผมบอกกันแล้วว่ามันมีเอ่อ delay เนาะอ่ามี delay มีเสียงแตก มี reverb นะครับมันให้มานะครับตู้ตัวนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท นะครับอ่ะบัดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นฮู้แล้วตัวน่ะ เพิ่นอยากฮู้อีกว่าอันอันแถวนี้เนี่ยมันเฮ็ดหยังได้แน่นะครับอ่าโอเคมื้อนี้ <laughs> ผมก็เลยมารีวิวให้เพิ่นอีกรอบนึงครับผมเนาะ อ่า อันดับแรกครับผม ตู้ตัวนี้เอาเซ้าเข้าได้ครับ แล้วก็เสียบพินเข้าได้นี่พินผมจะเสียบเข้านี่นะครับ อันนี้หู้นี่ แล้วก็เสียบอีกหู้นึงก็ได้นี่เสียบได้สองหู้ นี่ ดังคือกัน นี่ เพราะฉะนั้นเอ่อสมมุติว่ามีกีตาร์โปร่งตัวหนึ่ง สิมาเล่นกับพิณอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับเล่นน้ำกันสองตัวได้นะครับ อ่ะสองบัดนี้ ตัวนี้เฮ็ดหยังเอาเศร้าเข้าครับนี่ครับผม นี่มีสายเสียบจากโทรศัพท์ นี่ เสียบจากโทรศัพท์เปิดเพลงแล้ววิ่งเข้าซาวตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมเปิด ผมตั้งเป็นซาวผู้ไทยไว้แล้วล่ะ นี่ นะเปิดทีมไว้นะนี่เปิดอีลีนะครับนะอ่า volume มันอยู่ใส่ volume มันอยู่นี่ครับ นี่ อ่าอยากได้ดังได้ค่อยก็เปิดเอา นี่ครับ เปิดเพลงเข้าไปแล้ว สมมติอยากลองคาราโอเกะตัวนี้มีไม้น้ำนี่เสียบเข้ามองนี่ครับไม้ นี่ครับไม้ เนี่ยผมจะลองแต่แต่ว่าอยู่หน้าตู้ยันมันหอน โลโล โล test test โล โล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  test test เห็นบ่ โอ้ยน้อง นางเอ๋ยสาวผู้ไทย โอ้ยน้องนางเอ๋ย น่าเห็นบ่ฮัลโหล test test โลโล test test เนี่ยอยากลองเพลงก็ได้นะครับผมเนาะอ่าอันนี้ผ่านไปนะครับ บัดนี้สายเสียบเข้าโทรศัพท์นี่ก็มีขายเด้อ <laughs> ซื้อไปเป็นเซ็ตโลดนะครับเสียบจากโทรศัพท์เข้าตู้ พอเอาเช้าเข้าก็ปกติเลยครับก็เล่นครับผม คนละคีย์เดี๋ยวตั้งคีย์ก่อนเด้อแป๊บนึง อืม ไปใช้ล่ะ กันนะครับเนาะตัวนี้นะครับยังว่างนะครับเพิ่นแค่สนใจนะครับ กะรีวิวให้เพิ่นนะครับสวยล่ำเรือมันมับ เนาะอ่าอันนี้ก็ เอ่อถ้าสั่งตู้แล้วก็สั่งอันนี้เพิ่มได้นะครับจังบ่ต้องไปหาซื้อ สายแจ็คก็มี ขายสู้ย่างแหละครับชีวิตบัดนี้ บ่ขายแต่ไม้ครับนี่ โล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  อืมเบิ้งบัดนี้ หาลองคาราโอเกะก่อน ใดๆก็เสียบแล้ว อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับลองคาราโอเกะจักหน่อยก็เด้อ ละเห็น ลำชีไหล ลอง ไอ้มายืนคอยมองมายืนจ้อง อยู่ริมทาง มาแล้วต้นสาวนะ ถือเข้าป่าน้อรักไว้ มายืนให้อยู่ฟังเออชี ไอ้คนจนผู้นี้อยากมีส่วนน้อเยียวยา หากเขาบอกคืนมา เช็ดน้ำตา สาเด้อ น้อง เอารีวิวให้คักๆโลดบาดนี้ หวังว่าคือสิบ่ติดลิขสิทธิ์เนาะเพลงนี้ มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลังคิดฮอดความเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เขาพร่ำเขาพอดก็รักที่ยังเคยเจอหัวใจพร่ำเพลอเห็นเธอที่เคยร้าวรานแต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับเขาลาไปลาเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจไหลล่องจะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำชีไหลไปไม่มีย้อนมา ผม รีวิวกับพ่อ สนุกสนานไปน้ำได้สาระไปน้ำนะครับได้ความม่วนซื่นไปน้ำ นะครับเนาะอ่ะผู้ใดสนใจพิณก็ติดต่อมา สนใจตู้ก็ติดต่อมานะครับเบอร์โทรผมพิมพ์ไว้เอ่อในเอ่อ เอ่อชื่อคลิปเลยนะครับผมเนาะก็โทรมาหรือไลน์มานะครับผมอ่าสวัสดีครับ